อาจารย์ที่เคารพและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ผมชื่อนายอามีนเบนอาหมัดนะครับ วันนี้มานำเสนอหัวข้องานวิจัยเรื่อง Effect of ground bagasse ash on mechanical and durability property of recycled concrete aggregate นะครับ ครับวันนี้มี content ที่จะพูดถึงอยู่อยู่ ห้า content นะครับ content แรกก็คือจะเป็น Introduction ที่ สอง Objective ที่ สาม Experimental Program และที่ สี่ Result สุดท้ายก็จะเป็น conclusion นะครับ ครับ content แรกจะเป็น introduction นะครับ ในงานวิจัยนี้นะครับ จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับผลของเถ้าชานอ้อยบดละเอียดที่มีคุณสมบัติเชิงกลนะครับ และความทนทานของคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลเนื่องจากปัจจุบันการผลิตอ้อยในประเทศไทยมีในปริมาณมากนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในเถ้าชานอ้อยที่ได้จากการถูกเผาของกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ ของไทยอยู่ที่ปีละ สี่แสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ตันนะครับต่อปี และในส่วนใหญ่นะครับอุตสาหกรรมของไทยนะครับ ในการในการกำจัดของเถ้าชานอ้อยก็จะไปไปฝังกลบเป็นจำนวนมาก เพราะมีการใช้ประโยชน์ในปริมาณน้อยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีการนำเอาเศษคอนกรีตที่ได้จากการรื้อถอนของโครงสร้างนะครับ มาย่อยเพื่อใช้เป็นมวลรวมในการผสมคอนกรีต เนื่องจากช่วยปัญหาลดในในการจัดที่เพื่อทิ้งของเศษคอนกรีต แล้วก็แนวทางนึงก็จะเป็นการลดการใช้มวลรวมจากธรรมชาตินะครับ และปัญหาที่พบก็คือเมื่อเราใช้เศษคอนกรีตรีไซเคิลเนี่ยมันก็เศษคอนกรีตเนี่ยจะมีคุณภาพที่ลดลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสมบัติทางด้านความทนทานของคอนกรีตนะครับ ดังนั้นงานวิจัยนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจะปรับปรุงคุณสมบัติของคุณสมบัติของคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลเนี่ยจะจะนำเถ้าชานอ้อยบดละเอียดมาทดแทนปูนซีเมนต์เพื่อปรับให้มีความทนทานยิ่งขึ้นนะครับ ครับในงานวิจัยครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติเชิงกลและความทนทานของคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลนะครับ โดยวัตถุประสงค์เนี่ยของของความทนทานเราจะมีการทดสอบทั้งหมดอยู่ หก การทดสอบ อย่างแรกก็จะเป็นการทดสอบคอนกรีตสด หาการการยุบตัวของคอนกรีตนะครับ ที่ สอง ก็จะเป็น density ของคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิล ที่ สาม กำลังอัด และที่ สี่ ก็จะเป็นการหาค่า modulus of elastic ที่ ห้า จะเป็น water permeability และสุดท้ายก็จะเป็นการหาค่าการแทรกซึมของคลอไรด์นะครับ ต่อมานะครับ experimental program อย่างแรกเลยก็คือปูนซีเมนต์ที่เรามาใช้นั่นก็จะเป็นปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ หนึ่ง และเถ้าชานอ้อยที่เรานำมาใช้นะครับ ก็จะได้จากผลพลอยของโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลในจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่เรานำมาใช้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น physical property of material ของของวัสดุที่เรานำมาใช้ใน ในงานวิจัยครั้งนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเถ้าชานอ้อยที่ผ่านการบดละเอียดแล้วจะมี particle ที่เล็กลงนะครับ และตารางที่ สอง ก็จะเป็นค่า Strength Activity Index นะครับ ต่อมานะครับตารางที่ สาม ก็จะเป็น Chemical Composition of Material นะครับ ก็จะเป็นค่าขององค์ประกอบทางเคมีนะครับ จะสังเกตได้ว่าเถ้าชานอ้อยบดละเอียดเนี่ยมีค่าซิลิคอนไดออกไซด์ที่สูง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นวัสดุปอซโลนที่มีคุณสมบัติที่ดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่สองนี้จะเป็นมวลรวมละเอียดและมวลรวมหยาบจากธรรมชาตินะครับ ที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นทรายแม่น้ำและหินปูนย่อยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดไม่เกิน สิบเก้า มิลลิเมตร และมวลรวมมวลรวมหยาบรีไซเคิลเนี่ยที่เรานำมาใช้ก็จะจะใช้มวลรวมรีไซเคิลที่มีกำลังอัด ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ เมกะพาสคาล จากการทดสอบด้วยทรงกระบอกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสามร้อย มิลลิเมตร ที่ผ่านการทดสอบที่ผ่านการบดด้วยเครื่อง Swing Hammer Crush นะครับ อันนี้ตารางที่สี่ก็จะเป็นจะเป็นการบ่งบอกของคุณสมบัติของวัสดุมวลรวมที่เรานำมาใช้นะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สี่ก็จะเป็น Concrete Mix Property and Mixing Method นะครับ ซึ่งในงานวิจัยครั้งนี้นะครับ เราจะมีการทดแทนของอัตราของเถ้าเถ้าชานอ้อยบดละเอียดเนี่ยในปูนซีเมนต์ในอัตราส่วนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักนะครับ และจะควบคุม water to binder ratio อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็ slump ในที่นี้เราจะควบคุม slump ของคอนกรีตให้อยู่ในช่วง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ โดยในที่นี้เราจะเอา Super P มามาช่วยเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางตัวอย่างที่เราจะตารางตัวอย่างปริมาณที่เรามาใช้ในการทำตัวอย่างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า สูตรนะครับ แล้วก็นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการผสมของงานวิจัยนี้ก็จะเป็นจะใช้วิธี สอง step ในการผสมนะครับ อย่างก็คือมันจะมีอย่างแรกเลยก็คือเราเอามวลรวมหยาบและก็ละเอียดมาผสมเข้าด้วยกันโดยใช้เวลา หกสิบ วินาที ต่อมาคือเราจะเทน้ำนะครับที่เราได้เตรียมไว้ซึ่งผสมซูเปอร์พีไว้แล้ว เทลงไปก่อนครึ่งหนึ่งจากของทั้งหมดนะครับ พอเทไปแล้วเราก็คลุกคลีผสมกันไปผสมไปอยู่ที่ หกสิบ วินาที แล้วต่อมาคือเราก็ใส่วัสดุปอซโลานไม่ว่าจะเป็นซีเมนต์หรือเถ้าชานอ้อยบดละเอียดที่เราได้เตรียมไว้เข้าไปแล้วทำการผสม สามสิบ วินาทีต่อและขั้นตอนที่ขั้นตอนที่สองคือเราเทน้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งจนหมดที่เราได้เตรียมไว้ เสร็จแล้วก็ทำการผสมอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที พอเราคลุกคลีเข้าไปแล้วจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เราก็สามารถไปเทในแบบหล่อที่เราได้เตรียมไว้และเก็บทำและเก็บไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อการถอดและนำไปบ่มน้ำต่อนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็น Compressive strength นะครับ และ modulus of elastic นะครับ อันนี้เราจะหล่อตัวอย่างในแบบหล่อทรงกระบอกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อย สูง สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ และการหา strength นะครับ เราจะทำการเก็บข้อมูลตัวอย่างเป็นค่าเฉลี่ย สี่ ตัวอย่างต่ออัตราส่วนนะครับ ซึ่งจะทำการทดสอบอยู่ที่อายุการบ่ม เจ็ด วัน ยี่สิบแปด หกสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ส่วนค่า modulus of elasticity เนี่ยเราจะเก็บข้อมูลอยู่ที่ ยี่สิบแปด หกสิบ และ เก้าสิบ วันนะครับ ต่อมานะครับ water permeability นะครับ water permeability เนี่ยส่วนเราจะเป็นจะเป็นการตัดตัวอย่างเป็นทรงกระบอกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย ความหนา สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ทดสอบค่าการซึมมาการซึมผ่านของน้ำที่มีความดัน ศูนย์จุดห้า เมกะพาสคาลนะครับ ตามคำแนะนำของ Concrete Society นะครับ และสูตรการคำนวณครับก็จะมีว่า K เท่ากับ rho L G Q หารด้วย พี เอ นะครับ ต่อมาในส่วนนี้ก็จะเป็นการทดสอบระยะการแทรกซึมของคลอไรด์นะครับ ก็คือจะนำตัวอย่างคอนกรีตทรงกระบอกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อย มิลลิเมตรสูง สองร้อย มิลลิเมตรนะที่อายุการบ่มมากกว่า ยี่สิบแปด วันนะครับ จะตัดแบ่งครึ่งที่กึ่งกลางของความสูง และจะนำตัวอย่างดังกล่าวนะครับ มาทำการหล่ออีพ็อกซี่ผิว โดยเว้นให้สารละลายสามารถซึมผ่านได้เพียงด้านเดียวนะครับ จากนั้นก็นำตัวอย่างไปแช่ในสารละลายคลอไรด์นะครับ ที่ความเข้มข้นที่ความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นการทดสอบอันนี้ก็จะเป็นผลผลการทดสอบของคอนกรีตสดนะครับ ซึ่งจะได้ค่า slump อยู่ที่ เจ็ดสิบ หกสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ นะครับ โดยสูตรแรกนะครับเราจะยังไม่มีการเพิ่มเพิ่ม Super P สูตรที่สองก็ยังไม่มี สูตรที่สามเพิ่ม Super P อยู่ที่ สองจุดห้า ที่สูตรที่สี่ สี่จุดหก แล้วก็สูตรที่ห้า แปดจุดห้า ในหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ต่อมานะครับ density ของมวลรวม รีไซเคิลนะครับนะครับ พบว่าความหนาแน่นของคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลที่ไม่มีชานอ้อยบดละเอียดนะครับ ต่ำกว่าของคอนกรีตคอนกรีตธรรมดานะครับ ในทุกตัวอย่างที่ทำการทดสอบ เนื่องจากความหนาแน่นของมวลรวมหยาบที่นำกลับมาใช้ใหม่มีค่าต่ำกว่ามวลรวมหยาบตามธรรมชาตินะครับ ต่อมาครับเรามาดู compressive strength นะครับ compressive strength นะครับ ในที่นี้ก็คือพบว่า การทดแทนของเถ้าชานอ้อยบดละเอียดที่เหมาะสมเพื่อใช้ในการปรับปรุงกำลังแรงอัดของคอนกรีตเนี่ยมวลรวมไซเคิลเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักนะครับ ก็คือสูตรของ อาร์ บี ยี่สิบ ก็คือจะเทียบเท่าของมวลรวมของคอนกรีตปกตินะครับ Modulus of elasticity ค่า modulus นะ modulus of elasticity ของคอนกรีตทั้งหมดเพิ่มขึ้นเมื่อความต้านทานความต้านทานแรงอัดเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม โมดูลัสยืดหยุ่นของคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลที่มีและไม่มีเถ้า เถ้าชานอ้อยบดละเอียดนั้นต่ำกว่าคอนกรีต สูตร ซี โอ เอ็น นะครับ โดยโดยประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกำลังของคอนกรีตทั้งสองมีค่าเท่ากันนะครับ แล้วก็ มาที่ water permeability นะครับ จะสังเกตได้ว่าค่าสัมประสิทธิ์การซึมผ่านของน้ำของคอนกรีตมวลรวมธรรมชาติ จะต่ำกว่าคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลนะครับ ที่ ที่สูตรก็คือ ซี โอ เอ็น นะครับ จะมีค่าต่ำกว่าของ อาร์ บี ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่เมื่อเราได้ทำการทดแทนที่ เถ้าชานอ้อยบดละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นได้ว่าค่าของการซึมผ่านของน้ำจะน้อยกว่าของคอนกรีตปกตินะครับ และต่อมาอันนี้ก็จะเป็นกราฟการแสดงของการซึมผ่านของน้ำต่อ strength นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ผลของการซึมผ่านการแทรกซึมของคลอไรด์นะครับ สุดท้ายผลของการแทรกซึมของคลอไรด์นะครับ ก็คือถ้าเราไม่มีการถ้าเราไม่มีการเพิ่มของถ้าเราไม่มีการเพิ่มเถ้า การทดแทนของ เถ้าชานอ้อยบดละเอียดนะครับ จะสังเกตได้ว่าการแทรกซึมของของคลอไรด์เนี่ยจะมีค่าสูงสุดนะครับ นั่นคือสูตร อาร์ บี ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มการทดแทนการของเถ้าชานอ้อยบดละเอียดอยู่ที่ยิ่งมากเท่าไหร่ มันก็จะสามารถทนมากเท่านั้นนะครับ สังเกตอยู่สังเกตได้ที่กราฟของ อาร์ บี ยี่สิบ อาร์ บี สามสิบห้า และ อาร์ บี ห้าสิบ นะครับ ครับผมต่อมาสรุปนะครับ สรุปก็คือข้อที่หนึ่งก็คือการปรับปรุงกำลังรับแรงอัดการซึมผ่านของน้ำและความต้านทานต่อคลอไรด์ของคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลการทดแทน ของเถ้าชานอ้อยในปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักนะครับ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุด แล้วก็ข้อสองคือการใช้เถ้าชานอ้อยบดแทนปูนซีเมนต์นะครับ บางส่วนไม่สามารถปรับปรุงค่าโมดูลัสได้นะครับ ค่าโมดูลัสยืดหยุ่นของคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลที่มีและไม่มีชานอ้อยบดละเอียดก็ต่ำกว่า ของคอนกรีตทั่วไปที่มีกำลังรับแรงอัดเท่ากับประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม การใช้เถ้าชานอ้อยบดละเอียด เพื่อทดแทนปูนซีเมนต์ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักนะครับ สามารถปรับปรุงการซึมผ่านของน้ำ ของคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลเพื่อให้ต่ำกว่าคอนกรีต ธรรมดา ได้มากนะครับ นอกจากนี้กำลังรับแรงอัดที่มีผลกระทบอย่างมากต่อการซึมผ่านของน้ำในคอนกรีตโดยที่ไม่มีการใส่เถ้าชานอ้อยบดละเอียดและคอนกรีตมวลรวมรีไซเคิลที่มีค่า จี พี เอ สูงนะครับ ต่อมาครับสรุปข้อที่สี่ก็คือ ความลึกในการเจาะคลอไรด์ของของส่วนผสม มวลรวมรีไซเคิลนะครับ ลดลงเมื่อมีการใช้เถ้าชานอ้อยบดละเอียดมาแทนที่ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ครับก็คือการเจาะของคลอไรด์จะลดลงนะครับ เมื่อเราได้ทดแทนปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์เข้าไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความต้านทานของคลอไรด์นั้น ใหญ่ที่สุดเมื่อมีการแทนที่ของเถ้าชานอ้อยบดละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับผม ครับผมการนำเสนอผมขอจบเพียงเท่านี้ครับครับ สวัสดีครับ